โอ้ เฮ้ย อะไรวะยังไม่ได้ลงพื้นเลย นี่เป็นไงได้ลงพื้นแล้วเว้ย โอ้เขาตึงจังวะ เฮ้ยเฮ้ย เอ็งเกงนอนนะเนี่ย เจ๊สู้ไหวโอ้ เหี้ยตึงจัดเลย
ไปตรงนั้น
เหี้ยเกมจนจะเป็นง่อยแล้วเนี่ย เกมจนง่อยจะแดกเฮ้ยใจเย็นพี่ชาย โอ้เฮ้ย ไอ้ลูกพี่เราจะไหวอะเขาวะ
พี่ขอร้อยเจ็ดสิบบาท
โอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยตึงจัด
อุ้ย ค่ะ หน้าจอ
อุ้ยหัวแตกไปแล้ว เอาหัวแตกไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเข้าของหน่อยวะ
อุ้ย
มันจะได้ชุลมุนมาก อุ้ย เหี้ย
กูไม่กล้าโผล่เลยสวยเลย
เจ๊ออกไปแล้ว
เราทำเหมือนเด็กมากเลยอ่ะ
เจ๊ดูดิ เจ๊โอ้ยดูดิ เจ๊ยิงเป็นล้มเลย เจ๊อยู่ในฐานกันมาเจ๊
ไม่น่า
อุ้ยอ้าว เจ๊ชิบหายแล้ว
เราเหมือนเด็กมากเลยที่เราไม่ออกไปอ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยมันยิงเจ๊กูได้ไงวะ
พลาดแล้วค่ะพ่อ ระวังนะ
โอ้ยขยันวิ่งออกเนี่ย
ฮะ อะไร
เอาเฮ้ย
อยู่หลังออก
เหี้ยเขามาแล้วโอ้ย เจ๊เขาคมที่ผายเลยนะ
โผล่ไหมล่ะ
มาดิวะ โอ้โหกูเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเจ๊
มันแพ้แล้วอ่ะ
โอ้ตายโอ้ชิตไอ้เจ๊ตาย
That's right, I'm the game champ.
เก่งจนไม่จะแดก
Old news.
ไม่ไหวว่ะ